สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่
Robocafe และ
และ
Kyozaki Toy ครับผม
โอ้ยไม่ได้รวมตัวกันนาน
โอ้ ย ห่างหาย
ภารกิจเยอะแยะ
ก็ประมาณหกเดือนได้
<laughs>
<laughs> โอ้โห ไปไกลเยอะมึง วันนี้เอาอะไรมาเล่นกัน
วันนี้ของเล่นวินเทจ
วินเทจ
ของเล่นวินเทจ
เราไม่บอกว่าอะไร พี่เอกอยาก อยากฉีกใจจะขาดแล้วใช่ไหม
ไม่รู้จักได้ไงคือประเด็นคือเล่นอะไรกันก็ไม่รู้อะ
อ่า
โอ้บางคนยังไม่เกิดนะ
พี่เอกฉีกนะ
<coughs> ฉีกเลย
ฉีกเล
เราไม่
ย
อ่า
ไม่ตัดเก็บอะไรทั้งนั้น
นั่นแหละ
ไม่มี
คือจริงๆมันมานะจะไม่มีกล่องน้ำตาลตั้งแต่ต้นนะพี่แต่อันนี้
อันนี้
<laughs> เออ
เขาห่อมาว่าห่อมากัน
อันนี้เป็นตัวที่สาม เป็นตัวที่สาม
อืม ตัวแรกเป็นมาชิน
มาชิงไกมาชิงก้า
มาชินก้า แล้วก็เกรด
เรด
แล้วอันนี้ตัวที่สาม แล้วหลังจากนี้จะมีอะไรออกมาอีกนะ
ไอ้นั่นไงเกนเดเซอร์
เกรนไดเซอร์
เกนเดเซอร์ที่เป็น
แล้วก็ยู เอฟ โอ ก็จะออกใช่ไหม
เกนเดเซอร์
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่เป็น accessory ไม่ไม่แน่ใจว่าออกป่ะ
ไม่รู้อะไม่เห็นข่าว
นี่ครับ หุ่นเรดบารอน
อืม
อืม
นี่คืออะไรรถจัมโบ้เอะ
มันชื่อ Red Baron เหรอ
ครับ
ฮะ
ในนี้มันคือ มาร์ค
บาลอนเหรอ
March baron
อืม
โอ โอ โอ้ย
โอ้
กล่องมันหนักกล่องมันหนัก
เลี้ยวเลี้ยว <laughs> มันลื่น
กล่องมันหนัก มันต้องมีไม่
แกะเลย แกะเลยแกะเลย
เวลาเราใจนี่เราต้องมีหล่นสักรอบอ่ะเป็นอย่างเงี้ย
เออแกะเลย แกะเลย
ของมันขลังนะ
เราไม่พูดพร่ำทำเพลงแลุ้ว
แล้วมาดูห่นนี่บางคนก็เกิดไม่ทัน
คือจริงๆมันเป็นการเอางานเก่าเนาะมาทำใหม่
ครับ
ซึ่งมันมันรีไปแล้ว
ก็เลียเลย
แล้วค่อยๆค่อยๆรี มัน
เออแล้วคนที่เก็บไว้ตายเดี๋ยว
แต่แต่โอ๊ตคิดว่าการรีอย่างนี้มันทำให้ความรู้สึกนักสะสมเก่าๆที่เขาเก็บมานานเขาจะรู้สึกไงเนาะ
คนที่เก็บไว้เป็นนานๆเขาก็เบื่อดิเขาก็ไม่อยากสะสมแล้วไง
เออของความความเป็นสะสมมันจะหายไปปะ
บันไดทำแบบนี้ตลอด ก็กลายเป็นก็บันไดเขาต้องการยอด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 อย่างเดียวไงตอนเนี้ย
ก็ก็คือ
ไลไรเดอร์ก็โดนรีแล้วรีอีกรีอยู่นั่นแหละเออแล้วก็รีเสร็จอัป
รีแล้วรีอีกอ่ะ
โอ้สวยงาม
เกรดรุ่นรีเสร็จอัปเกรดรุ่นอะไรก็ไม่รู้อะ
อันนี้จะ
จนตอนนี้ของมันล้นเขาเรียกมันล้นไปแล้วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเนี่ย มันจะมีหมัดยิงได้ เปลี่ยนเป็นกระสุน
ในเรื่องมันจะมีมันจะมีรถแล้วก็เข้าไปอยู่ในเท้ามัน
เท้าปะ
ใช่ฮะ
แต่ว่ามันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะพี่
เออชอบตรงนี้แหละ
ถ้าเกิดทำแบบเนี้ยมันก็จะมีนักสะสมใหม่เข้ามาในยุคนี้ไง
มันก็
ใช่
แต่ว่ามันก็จะต้องรอไปอีก
เหมือน
gen เป็นอีก gen อย่างเงี้ยมันก็จะต้องใช้เวลาไปอีก เหมือนบางตัวอย่างเงี้ยพี่
อันนี้ไม่แกะแล้วกันเนาะ
ละ
กระสุนอะไรเนี่ยขี้เกียจแกะเยอะ
ไอไอตัวเนี้ยไอตัวจัมโบ้เนี้ยที่เป็นเจนเนเซอร์มันขึ้นมาเท่าไหร่นะ ตอนนั้นอะ ถ้าครบครบสวยๆ
Organizer
เออมันขึ้นไปเท่าไหร่เป็นแสนเหรอ
โอ้ย
เป็นหลัก
โอ้ยหลายหมื่นอะ
โอ้
หลายหมื่น
หลายหมื่นหรือแสนวะถ้าถ้ามี ยู เอฟ โอ ด้วยเป็นแสนมั้ง
เขาจะดังอยู่ใน
ไม่แล้ว
แล้วพอตอนนี้กระแสคือ
ประเทศฝรั่งเศส
ไม่แล้วสุดท้ายพอมันรีมาเหลือตัวเท่าไหร่
แม่ง <laughs> ยังไม่อ
ก็อาตีตีไป
<laughs>
อกยังไม่ออกยังไม่ออก
ประมาณเจ็ดแปดพันแล้วกันนะ
ยู เอฟ โอ ไม่มี
อ๋อ
อ๋อ
อ่าแต่เห็นไอ้ดูในคลิปไอ้วอเตอร์ฟารู้สึกมันเอามาเล่นกับ
นี่
ยู เอฟ โอ เก่าได้นะ
ไม่แต่ทีเนี้ยคือ มันก็มันก็มันก็มีทั้งข้อดีและไม่ดีแหละพี่
พี่เอก คัตเตอร์
คัตเตอร์อยู่ด้านนั้นนะครับผมเอาไปเก็บละ
มันก็มีทั้งข้อดีและไม่ดีไงใจหนึ่งก็คือคนที่ไม่เคยมีก็ก็ได้สะสมเนี่ยแต่ถ้าคนที่ยังมีมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็จะเซ็งๆมันก็
<laughs>
สองแง่สองง่ามเหมือนกันพี่
แต่ผมว่าฟิลฟิลไม่เหมือนกันนะ
แต่มันจะเป็นประสบ ประสบการณ์อย่าง ให้คนรุ่นใหม่ๆเอาตัวเก่าๆมาเล่นแล้วก็จะได้ตามตามหาได้แต่ว่าอาจจะออกไม่ครบป่ะ
ก็ใหม่มั้งพี่ถ้าออกมาอย่างนี้ผมว่ามันก็ไล่ไปเรื่อยๆหรือเปล่า
โอ้เท่
แต่อย่างเงี้ยถ้าออกมาถามว่าขายอะไรได้ขายที่อยู่ฝั่งยุโรปได้ถูกปะ
อืม
งานพวกเนี้ย
พวกนี้ยุโรปรู้ป่ะไม่รู้จักมั้ง
รู้จักเขาขายทั่วโลก
เอ้าที่เขามาหาฝั่งอ๋อแล้วแต่บางตัวใช่ไหม
เขาหาแค่ไอ้แกนไดเซอร์โกโดลัก
อืม
ตัวเดียว
อ่า
ใส่หมัด
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แต่สำหรับในมุมผมอะถ้าเป็นฝั่งไรเดอร์อะมันล้นพี่มันล้นจนมันเกลื่อนแล้วอะหลังๆมันก็น่าเบื่อเหมือนกัน
อืม เฮ้ย พี่เอกเดี๋ยว
เอ๊ะแล้วไอ้
อ๋อนี่มันยิง
มันเปลี่ยนหมัดได้
กระสุนอยู่ในนั้นนะ
เปลี่ยนหมัด
มันเปลี่ยนหมัด
เราเปลี่ยนสองหมัด
กระสุนอยู่ในฝั่งนู้นอะ
นั่นอันนี้งั้นก็เอาอันนี้อันนี้ครับ อันนี้ฮะ
เอาอย่างนี้ได้ปะ
อันนี้มันนิ้วก้อย
อ้าวผิดด้าน
ไม่ได้ฮะ
<laughs> อืม อืมเท่นะ
ยิงยิงยิง
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ยิงยิงยิง
<laughs> ยังใส่ไม่ครบเลย
ระวังมันพุ่งดีนะ
แรงนะ
เออเอา
โอ้
โอ้ย
ย เดี๋ยวสีถลอก
ของใหม่ของใหม่
อันนี้นี่นี่
พี่เดี๋ยวสีถลอก
อ
โอ
ของใหม่อะของใหม่
้
ื
อะไม่
ย
ม
เป็นไรซื้อถลอกเดี๋ยวเราซื้ออีกตัวหนึ่ง
<laughs>
ไงล่ะ
พอพอเหอะโอ๊ต
จัดให้อย่างเดียว
โอ๊ตบอกเดี๋ยวจัดให้
อันนี้เหมือนเหมือนหมัดไฟเลยนะ
ถัดไฟไฟไหนวะ
เอ้ย
ไฟมาเลยเดียไฟ
เออไฟไหนวะ
ไฟบัตเตอร์บัตเตอร์ฟอร์ม
บัตเตอร์ บัตเตอร์ฟอร์มสี
ไรเดอร์
แดงแดงไม่รู้จะแดงไปไหน
พี่เอกมันมีรถด้วยอ่ะ
อยู่นู่น
รถอยู่ไหน
แต่ทีเนี้ยไอ้ไอ้ตรงขาวๆนี่ก็ไม่
อยู่นู่น
นี้ป่ะนี่รถป่ะ
รอดอยู่นะ
ใช่
โอ๊ตแกะรถหน่อย
มีรถกับหน้าอก
ไอ้ขาวๆนี้ไม่รอดสินะ
เฮ้ยมันมีกระสุนด้วยเว้ย นี่ไว้ยิงกระสุนหน้าอก
ไม่ตรงนี้ก็มีกระสุนนะ
ที่ปิดหน้าอกอยู่นะ
หึ
เหมือนมีที่ปิดหน้าอกอยู่
นี่คิดรถเดี๋ยวผมคิดว่าอะไรนะว่าพอถ้าเกิดเป็นยุคผมมาถ้าคิดถึงรถก็จะคิดถึงจัมโบ้
เออแล้วที่ปิดหน้าอกมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่เห็นละเห็นละ
ไม่มีออกไหมจัมโบ้เออะไร มีออกงานนี้ไหม รู้จักจัมโบ้เอไหม
ไอ้โอ๊ตตัด
ที่มันใช้เครื่องบินแปลงร่างกับรถแปลงร่าง
ใช่
อัมโบเอนี่มันงานของคนไทยป่ะวะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าหรอ
งานญี่ปุ่นฮะ
ไม่
เรื่องจัมโบ้เออ่ะ
สมมติคือคือสมัยที่อุลตร้าแมนจัมโบเอก็คือค่าย
ซิบุรยะ
ญี่ปุ่นมาทำกับ
ซิบุรยะ
คนไทยใช่ไหมล่ะ
อ๋อหรอ
ใช่
อ๋
อืม
ญี่ปุ่นทำแหละแต่ว่าเขาได้ลิขสิทธิ์
อ หมดแล้วมั้ง
เขาได้ลิขสิทธิ์ไป
เฮ้ยนี่
นี่
กล่องกล่องรถ แล้วมันก็จะ
อ่ะขายครับสองร้อย
ปุบปีกปั๊บแล้วก็วิ่งเข้าไป
<laughs> ขายรถคันนี้สองร้อย
โคตรเท่เลย
เฮ้ยจอดอย่างนี้เหรอมันไม่มีตัวล็อกว่ะ
จอดอย่างนี้แหละครับ
ไม่ใช่พี่แล้วอย่างนี้มันหามันหายากป่ะถ้าเป็นแบบเหมือนงานก่อนๆที่แบบรถหายอะไรเงี้ยอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออก็เป็นไปได้
ใช่
รถ
นะว่ามีแต่ตัวหุ่นนี้แม่งรถไม่รู้อยู่ไหนแล้วอะ
รถหายใช่ไหม
อุ้ย
เอาแล้วพี่เอก
อ่ะนี่นี่นี่อันนี้
รอบที่สอง
ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
รถใส่
อ๋ออันนี้ไม่มีที่ปิดเหรอ
พี่
เราต้องใส่ไปอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ไหนอะ
ก็เป็นแม่เหล็กไง
อ๋อเป็นแม่เหล็กเหรอแต่กล่องต้องเป็นแม่เหล็กอย่างงี้ป่ะ
อืม เหมือนไอ้แซดที่มีสวมหัวลงล่างไงครับ
อ๋อ
อื ม
แล้วอีกอันนึงอ่ะ
เอานี่เลยไหม
อ่ะ
เอาแบบนี้ก็ จะได้เห็นชัด
อ่าเดี๋ยวใส่
อ๋อจะได้เทียบกันเลยใช่ไหม
ๆอืม อืม โหเขาเป็นนินจานะ
มี
ตลกว่ะ
นี
มีมีหัวนม
่
ไม่มัน
ด้วย
<laughs> อย่าคิดอย่าคิด
พี่เอกจับจับดู
ไม่ได้เลย
พี่เอกจับดู
โอ้ย
แล้วเนี่ยอันนี้คืออะไรที่กดเหรอ
ทำไม ทำไมงานนี้
อย่ายิงนะ
ทำไมงานนี้ต้องมาให้พี่เอก
อันนี้ยิงได้ปะ
เฮ้ย
วิ่ง
นี่นี่นี่
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ทำไม
เอาด้านนี้
กระสุน
ไม่ทำไม
แล้วก็โอ๊ตโอ๊ตบังหน่อยโอ๊ตเออ
อยู่ที่หัวไหล่
ไม่ทำไมมันไม่ทำที่ปิดอย่างเดียวอ่ะ
เออ
ไม่ทำไมมันไม่ทำแบบปิดแบบกดแล้วมันไม่ดีไง
เหมือนในเรื่องไงครับ
หรออันนี้ก็คือยิงได้ด้วยเหรอในเรื่องมันยิงไปทำไมอ่ะอันเนี้ย
ไอ้นี้น่าจะแบบจริงๆคือปลดออกแล้วก็
อันนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะงอกออกมา
กระสุนออกมา ออก <laughs> แล้วก็ยิง
หรอ
นี่ครับ
ไม่เคยดู
โอ้ยแต่เท่แต่เท่
ใครเคยดูพี่เอกเคยดูปะ
ไม่แต่แทบ
ไม่ทัน
ไม่ทันใช่
อ๋อสปริงมันเหมือนเป็นปลดล็อกเฉยๆ
ไม่ทัน
พี่ก็ยังออก
คือมันไม่ได้
อันนี้
มาแย่งยังบอแบ
ยิง
อันนี้เป็น
บอแบเลย
ไม่ระบบข้างในอ่ะพี่
แม่เหล็ก
เอาเป็นแม่เหล็กเหรอ
แม่เหล็กครับ
เออใช่ใช่ใช่ไม่หล่น
ไม่หล่น ไม่หล่นแต่ผวาไม่หล่นแต่ผวา
ไม่หล่นไม่หล่น ไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่น
วิวิวิตกใจ
หัวทู่เลยนะ
แล้วมีล้อมีล้อให้หมุนได้
มีรอให้เดินเหมือนเหมือนสองตัวที่แล้ว
แต่ขาขาได้แค่นี้ว่ะหมุนได้แค่นี้
อ่าแต่ข้างหลัง
มีเข็มขัดนะปัดเข็ม
ข้างหลังมีพิมพ์ มีพิมพ์ พิมพ์ด้านหลังสกรีน
เขียนว่า เอ็น ที วี Made in
In China
Made in Thailand
นั่น in Thailand หรอ
<laughs> ไม่ใช่ China
ว่าเป็น in China
บันได สปิริต
นั่นแหละฮะ เฮ้ย
ก็สวยอยู่นะโอ๊ตมึงแกนไดเซอร์จองอะไรใช่ไหม จองให้ยัง
อ๋อนานแล้วเออก็
ได้ ได้ดูแน่
แล้วมันมีตัวใหม่ออกมายังไม่มีเนาะมันก็ยังจบอยู่ที่แกน
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจอะพี่เพราะว่า
แต่แต่เขาทำ section ให้มันไม่เหมือนกับของเดิมไปเลยนะครับ
มัน
ของเดิมเป็นไงพี่เอกไม่เคยเห็น
ของเดิมจะโบราณโบราณหน่อยอะครับ
อันนี้ก็ไม่โบราณหรอ
ไม่คนละอรรถรสกัน
เอ้ยดูดูนี้นะ ดูนี้นะ อ๋อมันแค่หมุนว่ะ มันเหมือนว่ามันมันทำเป็นพับๆเงี้ยพี่เอกพอพี่ว่ามันแบบ
อ๋อ
พองแต่จริงๆมันแค่
ไม่ใช่
ไอ้หุ่นตัวนี้เห็นบอกว่าออกปีสองห้าหนึ่งหก เริ่มออกอากาศ
เริ่มออกอากาศ
โอ้ หลายคนที่ติดตามน่าจะยังไม่เกิด
ข้อมูลเลยยังไม่ค่อยมี
<laughs> แม้แต่นัก <laughs> นั่งอยู่ตรงนี้ก็ยังไม่เกิดสองคน
ไม่รู้จักเลยงง
ข้อมูลยัง ข้อมูลเลยยังไม่ค่อยมีกัน
อืม
อือหือ
ใครใครรู้อะไรก็
หุ่นเท่
เอามาแนะนำกันได้
เท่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 
เท่
สมัยก่อนได้แค่นี้ก็เท่ละ
ๆอืม
ได้หุ่น
นี่คืออารมณ์ของเล่นเด็ก สมัยนู้นถ้าถ้าหนังออกปีหนึ่งหก
เขา
ของเล่นก็น่าจะออกประมาณปีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแหละตอนนั้นก็น่าจะอันนี้น่าจะเป็นตัวที่แบบตัวใหญ่สุดโปรด โอเคเอาไปกอด
ไปไหม
นอนกอดละ
ไปไหม เขาบอกว่าไป
อ๋อได้ได้ได้
เขาบอกว่าอยากไปอยู่กับผม
ได้โอ๊ตฝากวางบินต่อเลยนะ ลองมีสี่นับเผื่อหาย สเปร์สเปร์สอง
ไม่ได้อย่างนี้คนเผลอไปกดสมมติเด็กเผลอไปกดปุ๊บเด้ง
มันก็หายไง
มัน
ก็ส่วนใหญ่ถ้างานเก่าพวกนี้ไม่เหลือ
เวลาเขาโชว์ ไม่เขาจะโชว์ไงโชว์แบบไม่วางไม่ใส่นะ
จริงๆโชว์อย่างนี้สวยกว่าวะ
เขาไม่ค่อย
โชว์แบบนี้มันดูแบบ
มัน
เออมันแปลก
มันไม่ใช่ของเด็กเล่น
ๆไม่ประเด็นถ้าสมมติว่าเอาไอ้ตรงขานี้ออกอะแล้วปิดได้ปะ
ไม่ กูรู้โอ๊ตมึงกำลังจะสื่ออะไรมึงอยากเห็นอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือคือถ้าผมเอาตรงนี้ออกอะแล้วปิดอย่างเดียวไง ไม่ถ้าผมเอาตรงนี้ออกแล้วปิดอย่างเดียวมันจะปิดได้ปะ เอาตรงนี้ออก
ไม่ได้อะดิมันไม่มีตัวยึดไง
ไม่ได้เขาทำให้เด้ง
เออเขาทำให้เด้ง
เขาทำให้เด้ง
เข็มขัดนี้ปลดได้ปะ
ไม่ได้ครับ
เหมือนปลดได้นะพี่
อ้าวเรา
ปลดแล้วไปเก็บในกล่องเลยนะจะได้ไม่ลืม
เดี๋ยว เออ
ใช่ปะ
กดกดทำไม
เนี่ยเข็มขัดปลดได้
แล้วพี่จะทำไมซน
ไม่แค่อยาก
เอาปลดออกมาไหนๆก็ปลดแล้วเอาปลดออกมา
อ่าปลด
เออเนี่ยเนี่ยมันถอดเข็มขัดได้
เพื่อ โอ้โห
อ่ะมีอะไรปลดได้อีก
มือ
เพื่ออะไรวะ
ให้มันเป็น
เพื่อ
ให้มันเป็นเหลืองเดี๋ยวให้มันเป็น
อ่ะ
อะไรนะให้มันเป็นแดงเดียว
ลันจอนละทีนี้
ได้เหรอ อย่าเลย
เนี่ยแล้วมันจะเหลืออะไรเนี่ย
ก็เนี่ย
มันเป็น
ไอ้นี่ใส่จรวดอะไรได้ปะ
พลาสติกกระมังเลยนะครับ
แล้วนี่อะไรอ่ะ
มันยิ่งกระมังกระมังอยู่
อันนี้คือมันยืดหยุ่นเพื่ออะไรให้เพื่อให้ยืดแขนออกมาได้เหรออันเนี้ย
ดูเป็นจะไป
ไม่มีมันฟิกโอ๊ตแล้วพอมันหมุนแล้วมันเหมือนกับมันเหมือนกับพองใช่ไหมแม่งหลอกตาจริงๆแม่งหมุนทั้งก้อน
อ๋อเหมือนเจ้าหุ่นไง ไอ้แขนเจ้าหุ่นสมัยก่อน
อืม เออว่ะถ้าถอดเข็มขัด
แล้วแล้วหัวนี่คือขยับได้
ถอดถอดเข็มขัดนี้มูลค่าตกเลยนะ
หัวขยับได้อะ
ถอดเข็มขัดนี้มูลค่าตกเลยนะ
เอาเข็มขัดขายครับขายเข็มขัด
ขายเข็ม
ไรเดอร์เส้นใหม่ครับมาจากยุคอดีต
เอ๊ะมันมีที่มาที่ไปป่ะ
เฮ้ย
เข็มขัดมันใช้ทำอะไร
ไอ้ อย่าไป บูลลี่
อืมประมาณนี้แหละเราไม่รีวิวนาน
ของเล่นพี่ฟงเขาอย่างนี้
ไม่เล่นๆนะครับเขาก็นุกๆมา
หนุกหนุก
เออไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วตอนนี้
พี่พงศ์ ซื้อมาแล้ว
เอออย่าทำให้ชีช้ำดิ ซื้อมาแล้ว
แก้เข็มขัดเขา
ชีช้ำก็หลายตัว
<laughs> อะไรนะ
ประมาณนี้พี่เอกเป็นไงชอบไหมครับ
กลับบ้านเหรอ อ๋อ
ชอบไหมครับ
เอากลับบ้าน
<laughs> ชอบ
ไปเคียนเองนะ
ชอบ
ไปเคียนเอาเอง
อืม มันเหล็กมันเหล็ก อือ
อืม
อ่าฮะแต่เขาจะไม่มีกระสุนเล็กๆเขาจะยิงเป็น
อืม
นี่ถ้า
วัสดุ
ยิงเป็นหมัด
ไลฟ์ถ้าไลฟ์อยู่จะบอกว่า ให้อะไรนะผู้ชมอยากเห็นรถบินบวกหนึ่ง
โอ้โห บวกหนึ่งน้อยไปหน่อยเปล่าวะ บวกสักยี่สิบก็ได้นะ
บวกยี่สิบ
ไม่ใช่หมายถึงว่าพิมพ์ผู้คนดูพิมพ์หนึ่ง
พิมพ์บวกยี่สิบไง
บวกหนึ่ง
บวกยี่สิบเลยไปเลย
บวกยี่สิบอะรถบินเลย รถบินเลย โอ้ไปทำร้ายจิตใจพี่ฟง
เอออย่าอย่างนั้นดีเฮ้ยมันก็มีคนชอบชอบอยู่นะเว้ยโอ๊ตไม่ต้องมันไม่ทำ
อ่า อ่า อ่า
มาถึงซีรีส์ที่สามหรอกว่า
อ่า
ไม่มันก็ขายได้ไง
ไหม ใช่ไหม
โอ้ยแต่มันสะใจดีนะเล่นของอย่างนี้
ขายได้ไง
เออ
ไม่มีมันไม่ทำมีกินเลเซอร์ออกมาหรอก
แต่มันฮะ
ไม่งั้นมันไม่ทำกันเลเซอร์หรอกถ้ามันขายไม่ได้
เออ
สำหรับ คนที่เล่นซีรีส์นี้
แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีเกตเตอร์มาอีกใช่ไหม
ไม่รู้เลย
เกตเตอร์หนึ่งสองสาม
มีไรดีน
ไลดีนอีกแต่ไลดีนเฉยๆว่ะ
ไรดีน
ไม่มั่นใจ
ก็ต้องซื้ออยู่ดี
เออถ้ามันมาแล้วมันก็ต้องซื้ออยู่ดีพี่เอกรู้ได้ไงเนี่ย
<laughs> อะไรนะ
พี่เอกรู้ได้ไงเนี่ย
สนุกจัง
เอาจบคลิปจบคลิป นี่นะครับ เอ่อลำดับที่สามของงานลี ลดมูลค่าของนักสะสม <laughs>
อะไรนะที่สามเดี๋ยวก็จะมีสี่ห้าหก
แล้วลำดับที่สี่ห้าหกกำลังจะตามมา
โหแต่ ต้องเป็นซีรีส์คง
ก็ยังหาซื้อได้อยู่ใช่ไหมโอ๊ต
คงเป็นปีๆครับ
แต่ถ้าทิ้งไว้นานมันจะเริ่มหายากขึ้นถูกไหมเพราะมันไม่ได้ทำมาเยอะหรอก
ของใหม่ ครับ
อืม
อืม
ก็ประมาณนี้แหละครับ ยังไงเดี๋ยวจะได้รีวิวตัวอื่นต่อ ก็คิดว่า จบคลิปกันเท่านี้ก่อน ยังไงฝากกดไลค์
ครับ
กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับที่ช่อง
Robocafe และ
และ
Kyozaki Toy ครับผมมา
ครับผมสวัสดี
สวัสดี
แล้วครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับพี่
<laughs>